วันนี้พวกเราทีมงานกนกโปรดักต์ได้เดินทางมาที่โรงเรียนวัดตาลเดี่ยว โรงเรียนแห่งนี้ตั้งอยู่ท่ามกลางชุมชนชนบทที่สงบ เป็นพื้นที่ที่ให้การศึกษากับเยาวชนในท้องถิ่นมากมาย และมีหนึ่งในสิ่งที่น่าประทับใจคือ แปลงเกษตรของโรงเรียน ซึ่งเป็นพื้นที่เรียนรู้นอกห้องเรียน ที่ให้น้องๆได้ลงมือปลูกผัก ดูแลพืชผัก และเรียนรู้การทำเกษตรกรรมด้วยตนเอง ในฐานะที่กนกโปรดักต์เป็นผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์ระบบน้ำครบวงจรที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย พวกเราตระหนักดีว่าการเข้าถึงเทคโนโลยีระบบน้ำที่ดี จะช่วยส่งเสริมให้เด็กๆได้เรียนรู้อย่างมีคุณภาพ และสามารถต่อยอดความรู้สู่อนาคตได้
ทางบริษัทนะครับเห็นถึงผลประโยชน์ในเรื่องของการให้การศึกษาหรือว่าให้ความรู้ในเรื่องของเทคโนโลยีระบบน้ำให้แก่ประชาชนนะครับ
ซี อี โอ ของเราคือคุณแชมป์ การพสิทธิ์กนกศิลปินโย ได้นำทีมมาทำภารกิจส่งเสริมการเรียนรู้นอกห้องเรียนให้กับโรงเรียนวัดตาลเดี่ยว โดยนำอุปกรณ์ระบบน้ำคุณภาพสูง มามอบให้กับทางโรงเรียน นอกจากเรื่องเทคโนโลยีแล้ว สิ่งที่เราตั้งใจไม่แพ้กัน คือรอยยิ้มของน้องๆทุกคน วันนี้เรานำขนมและนม รวมถึงอุปกรณ์การเรียนมาแจกให้น้องๆ เพื่อสร้างความสุขเล็กๆ และเติมพลังให้น้องๆ มีแรงเรียนรู้ไปตลอดทั้งวัน ทีมงานของเราได้สำรวจพื้นที่แปลงเกษตรของโรงเรียนอย่างละเอียด เพื่อออกแบบระบบน้ำที่เหมาะสมกับขนาดพื้นที่และการใช้งานจริง เราได้นำผู้เชี่ยวชาญด้านระบบน้ำมาร่วมติดตั้ง และดูแลการใช้งานอย่างใกล้ชิด พร้อมให้น้องๆได้ร่วมเรียนรู้ และช่วยกันทำในบางขั้นตอน เพื่อให้เกิดความเข้าใจอย่างแท้จริงในระบบน้ำสมัยใหม่ ระบบที่เรานำมาติดตั้งในวันนี้ เน้นความประหยัดน้ำ ใช้งานง่าย ดูแลรักษาได้ด้วยตนเอง เหมาะสมกับโรงเรียนที่ต้องดูแลพื้นที่ด้วยบุคลากรจำกัด หัวสปริงเกอร์ที่เราใช้เป็นแบบที่กระจายน้ำได้ทั่วถึง ช่วยให้น้ำเข้าสู่พืชอย่างพอดี ไม่เปลืองน้ำ และส่งเสริมให้ผลผลิตเติบโตได้ดีขึ้น เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ระบบน้ำชุดนี้จะช่วยให้น้องๆได้เรียนรู้วิธีการดูแลแปลงเกษตรอย่างมีประสิทธิภาพ และสร้างแรงบันดาลใจในการทำเกษตรกรรมยุคใหม่ บริษัทกนกโปรดักต์จำกัด ขอขอบคุณโรงเรียนวัดตาลเดี่ยว ที่เปิดโอกาสให้เราได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมการเรียนรู้นอกห้องเรียน ผ่านเทคโนโลยีระบบน้ำเกษตรที่ทันสมัย ใช้งานได้จริง และสร้างประโยชน์ให้กับชุมชนอย่างยั่งยืน